สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นแบบสุ่มนะเนี่ยมา เริ่มสุ่มมาเลยว่าจะได้ผีอะไรมา เอ้ย ไม่เลวเว้ย มันไม่เลวไม่เลวถือว่าดีเลยนะครับ จัดหัวเด็กจัง ลองดูด้วยนะ ตอนนี้ เฮ้ย ไหนลองดู โอเคสวยเลย มันจะเป็นเขียวกับแดงนะรอบนี้ ลืมเปิดกล้องเลย วนกลับไปนะ นี่ เอาเฮ้ย มา เอา นี่ เอ๊ลองฟังเสียงสักหน่อยว่ามันจะเป็นเหี้ยอะไรนะครับ ขอลองฟังหน่อยนะโอเคไม่ดราม่านะ ไอ้สัตว์กูพอ กูเกลียดเหี้ยนี่ กูเกลียดเพลงนี้พอ เหี้ยกูเกลียดเพลงนี้ โคตรของโคตรเกลียด กูเกลียดเต็มร้อย ไปล่างก็ได้วะ ไม่น้อง เขียวกับแดงเนาะโอเค เขียวกับแดง เราจะเอาได้เขียว โอเค พ่อตายสัส เอ้ยนี่ ฟาร์มชั้นบนก่อนนะครับเอาอย่าง ตอนนี้เราจะไปทางนู้นกันนะครับ คือแผ่นเสียงแม่งเป็นเชี่ยอะไร แม่งแผ่นเสียงอะ คือเหมือนแม่งแกล้งเลย มันรู้ไม่ชอบมัน มัน เทียนขึ้นตรงไหนวะ ไอ้สัส ขึ้นตรงไหนวะ คิมไปแล้ว ไปแล้ว เคมันอยู่ชั้นบน ชิบหายแล้ว พิมพ์ผิด แล้ว โอเค ไปขึ้นมาไอ้ชาย มัน ไปทางนู้น ไปทางนู้น โอเค ไปเลย โอเค โอเค มา มา ห้องนี้ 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 มันช้า มันช้าครับผม โอเคครับ ลูกพี่เราไม่ต้องกลัว โอเค โอเค เป็นประมาณนี้ โรงพยาบาลมีน้ำยาก็จริง แต่ว่ามันไม่พอ แม่งมองโคตรจะยาก ครับ เป็นไงบ้างคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย